โดนดุไงเนี่ย เดี๋ยวต้องอยู่อยู่ด้วยกันเลยสามกระถางไงโดนดุไงซนไง เนี่ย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 นางเนี่ยซนมาก นี่เนี่ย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 ไม่ไม่รู้เรื่องรู้ราวเนี่ย เนี่ยเนี่ยลิต้าเนี่ยลาลิตาเนี่ย นางผู้ปาดเปลืองเนี่ยเนี่ยเนี่ยนางลาลิตาเนี่ยดูหน้าใกล้ๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูหน้าเนี่ยสวยเนี่ย สวยสดิ้งเนี่ยเนี่ยสวยดีดเลยเนี่ย เนี่ยไอ้เกอร์เนี่ยไอ้เกอร์รูปหล่อเนี่ยดูสิ เป็นเชื้อราที่คาง หายแล้วกินยา เป็นก็รีบหาหมอ เนี่ยเนี่ยเป็นไงนะอันเนี้ย อันเนี้ยโชคดีมากวันนี้ไม่ซนไง นอนอยู่ตัวเดียวพอเนี่ย พอแม่คู่หูเนี่ยพอคู่หูแม่คู่หูเนี่ยมาซน โดนเอตโลด้วย โดน เอตโลเสียงดังเป็นไงไม่มีที่อยู่ อันนี้กลัวไหมเนี่ยนี่ไม่กลัวนี่ไม่ได้ซนไงไม่ได้ซนเนี่ยเนี่ยลีโอเนี่ยลีโอ โอครับ ลีโอจุยกล้วยก็มีชื่อสองอะจุยกล้วย มารอไหมล่ะ รอ มาเขาเขาไม่กลัวไหมอุตส่าห์เอาหมอนเอาหมอนอะไรวางให้ ให้อยู่ที่แห้งๆไม่เอา ดูสิ ขี้เนี่ยเละเทะเนี่ยกรงต้องทำใหม่หมดล้างเนี่ยดู นะตะลุมบอลเนี่ย กลัวมากไหม มาดูอ่ะ กระถางเดียวอยู่ด้วยกันสาม เนี่ยเห็นไหมเข้าไปได้ยังไงอยู่ได้ทันทีเลย เมื่อกี้ แหลกลานหมดเลยบริเวณนี่ปีนหมดเลย
ลมญาติเลย
เออ รวมพี่รวมน้องเนี่ยเนี่ยมาตุ้มมาโฮมเนี่ย
อีกตัวดิ
วันนี้โชคดีแม่ไม่สนไงเนี่ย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 นางนางนางใหญ่เนี่ยนางเนี่ยตัวดีเลยเนี่ยลลิตาเนี่ยนะลลิตาเนี่ยลลิตาเนี่ย เนี่ยลลิตาเนี่ยลลิตาเนี่ยหน้าสวยนิสัยเสียเนี่ย เนี่ยไอ้รูปหล่อเนี่ยนี่คู่หูกันนี่นี่ นี่เฮีย นี่เจ้เนี่ย โอ้โหเบาสักที่ไหนนะ